เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เข้ามารับชมคลิปของลุงนันช่องประสานเผือกงาม วันนั้นก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปของลุงนันนะครับ วันนี้ลุงนันก็มีเมนูทำง่ายกินง่ายอีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงนันจะทำ มี หยกแห้ง นะฮะมีหยกแห้งใส่ หมูแล้วก็ใส่ ลูกชิ้นใส่แคบหมูเนาะนี่นี่ให้ดูเลยคนให้กันให้ดู มีหยกเนาะมีหยกกินกันง่ายๆกินแบบสไตล์ลุงนันกินกันไม่ยากทำกันง่ายกินกันง่าย ขอขอบคุณบรรดา เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจ ให้ลุงนันเนาะลุงนัน ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ขอปีใหม่ปีนี้ขอให้ บรรดา เอฟ ซี บรรดาเพื่อน YouTube ทุกๆท่านเนาะจงประสบแต่ความสำเร็จคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะขอให้มีโชคมีชัยกันเนาะ วันนี้ลุงนันก็จะมากินเนี่ยมีหยกเกี๊ยว อ่ามีหยกเกี๊ยวแห้งเนาะกินกันง่ายๆสไตล์ของลุงนันเนาะอ่ะมาทานกับลุงนันได้เลยนะครับ มาครับ เอฟ ซี ครับมาทานด้วยกันนะครับนี่ มาทานด้วยกันเลยมีหยกเกี๊ยวมีหยกเกี๊ยว เออกินกันง่ายๆสไตล์ลุงนันกินกันไม่ยากเลย ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ไม่ลืมกันและยังรักกัน เนาะ เราก็ดูตรงนี้เนาะหัวอกกันเดียวกัน เนาะหัวอกกันเดียวกัน เราเป็น YouTube ด้วยกันเนาะ ก็เข้ามารับชมด้วยกัน เนาะ ก็ขอบคุณขอขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามารับชมจ้ะ มาทานกับลุงนันได้เลยนะจ๊ะนี่อ่ะ กินเลยมีเกี๊ยวคำใหญ่ๆสไตล์ของลุงนันเนี่ยกินง่ายทำง่ายเนาะ อืม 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 สุดยอดครับ สุดยอดครับอร่อยจริงๆอร่อยไม่มีที่ติ อร่อยครับ เอฟซีทานด้วยกันนะครับ มาทานด้วยกันอืม อืมกินง่ายๆกินจะไม่ยากเลยครับ อาหารมื้อเช้าครับ มาอร่อยกินแซ่บแซ่บกินแซ่บแซ่บ อืม นี่ลุงนันจะให้กิน ให้กินให้ดูไม่ให้กิน <laughs> ต้องขอกราบมาไทยมาทานอภัยอีกครั้งครับเนาะ บางทีบางคลิปบางท่านเนาะจะเป็นเพื่อน กัน ในช่องเนาะเป็นเพื่อนกัน บางช่องเขาดังแล้วเนาะ เขาก็อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยน นั่นเขาก็ ไม่รู้จักเราแล้วครับเขาดังแล้วเขาบางทีไม่รู้จักเราเออ รู้สึกพักนี้เขาจะดังเนาะ ดังเขาก็ไม่รู้จักเรา ไม่รู้จักเราเขาก็ ไม่รู้จักเราว่าเราเป็นเพื่อนเนาะ ไม่เป็นไรครับเนาะเป็นสิ่งธรรมดานานาจิตตัง เนาะว่ากันไม่ได้ ดังแล้วก็เนาะก็ขอให้เขาดังไป เรายังไม่ดังเราเพิ่งหัดเดินเนาะอย่างเงี้ย เอฟ ซี ทุกท่านเราเพิ่งหัดเดิน เราก็ต้องมีหาเพื่อนเยอะๆเนาะ พยายามอย่าไปทิ้งเพื่อน เราต้องรักกันนะฮะเพราะว่า เราคอมเมนต์ให้กันซึ่งกันและกันยอดไลค์เราก็ได้ ยอดชั่วโมงเราก็ได้นะ บางคนเขาก็เนาะพอเขาดังหน่อยเขาก็ไปแล้วเนาะ เขาไม่มาสนใจเราหรอกเพราะเราเป็นช่องน้อยๆช่องบางช่องเขายังไม่รู้จักเราเนี่ย เขาไม่รู้จักเรา เราก็ต้องพยายามเนาะ ยังไงยังไงลุงนั้นไม่ไม่ไม่ทิ้งเพื่อนหรอกครับรักเพื่อนเพื่อน ทุกๆคนเลยบางครั้งก็ตอบคอมเมนต์ช้าไปลุงนั้นก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ จริงๆครับต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆเลยเพราะว่าช่องลุงนั้นเป็นยังเป็นช่องเล็กๆอยู่ เนาะ ช่องยังไม่ใหญ่ เนาะ บางช่องเขาใหญ่แล้วเนาะเขาก็ ไม่รู้จักเราแล้วเนาะ ก็ธรรมดา เป็น สิ่งธรรมดา อะไรมันยัง ไม่เท่ากันเลยของอะไรอ่ะ นะมาพูดมากเดี๋ยว จะเกลียดตรงนั้นอีก พูดไปเรื่อยเฉย เนาะ บางครั้งลุงนั้นก็เข้าไปรับชม ทุกทุก ท่านเลยนะครับที่เป็นเพื่อนของลุงนันบางทีก็ พักเข้าไปคอมเมนต์ไม่ทันเนาะบางครั้งก็เข้าไปคอมเมนต์ไม่ทัน นั้นต้องขอกราบประทานอภัยนะครับยังไงเปิดมาลุงนันก็ต้องคอมเมนต์ให้ครับช้าหน่อยอะไรหน่อยเนาะ เพื่อนฝูงกันก็ต้องใจเย็นๆเนาะ ต้องใจเย็นๆครับไม่ทิ้งเพื่อนรับรองได้ลุงนันไม่มีการทิ้งเพื่อน เนาะ เราถือว่าเรา รู้จักกัน ในทาง YouTube เราก็รักกันเนาะ พยายามเนาะ ทิ้งอย่าไปทิ้งกันเลยเนาะ เราช่องเล็กๆเนาะเรายังไม่ โตพอ ช่องเรายังไม่โตพอ เราก็ค่อยๆไต่เต้าไปบางครั้งบางท่านเขาโตแล้ว เขาก็ คิดว่าเขา แน่แล้วเนาะ ก็ ช่างเขา <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ เออไม่ว่ากันแล้วครับ เดี๋ยวแต่เอาละครับมาทานเดี๋ยวคลิปยาวจัดเดี๋ยวจะว่าลุงนั้นอีกพูดมาก น่ารำคาญมาทานกันเลย อืมอืม อืมอืม อืม มาทานกันเรื่อยๆทานกันเรื่อยๆ ช่วงนี้อากาศเนี่ยดังก็ไปงานวัด ไปช่วยทางวัด งานฝังนิมิตกลับมาก็ไม่ค่อยจะดีเลยไอเจ็บคอไปหมดเนาะ บางทีก็ไอบางทีก็อะไรเข้าไปในกล้องต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ ลุงนันก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้ายังไงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้ง กดติดตามให้ลุงนันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตามานา เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ